สวัสดีครับทุกคนฮะ ก็วันนี้ฮะเราอยู่กับทีมงาน เอส วี Mission หนึ่ง เนาะ แล้วก็ Mission สี่ วันนี้นะฮะเราก็จะมาเตรียมความพร้อมก่อนที่จะไปวิ่งที่ Bangsaen สิบ กิโลเมตร เดี๋ยววันนี้มาดูกันดีกว่านะ แต่ละคนน่ะเขาก็จะมีเป็น prop ของตัวเอง จะมาวิ่งทั้งทีอ่ะเราจะต้องเตรียมอะไรมาบ้างอ่ะเหมียวน้องเหมียวก่อนนะ
อ่ะเหมียวมีเสื้อค่ะ เสื้อที่แบบว่าระบายอากาศต้องดีนะ เพราะว่าเหมียวเป็นคนเหงื่อเยอะ แล้วก็
อ่า
มีพกอะมิโนไวทัลมาด้วยและนอกจากนี้นะคะ
เออ
ยังมีแบบว่ากางเกงกระชับกับตัวเราเนาะเพื่อไม่ให้เกิดการเสียดสีพูดง่ายๆคือน้องขาเบียดนั่นเอง
ครับเอามาดูแม็กดูแม็กก่อน
ครับสำหรับแม็กนะครับก็คือจะมีเสื้อ
เขามีเสื้อนะ
Amino Vital แล้วก็มีสกรีนชื่อตัวเองด้วยนะครับผมบอกว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ Amino Vital นะครับแล้วก็จะมีนาฬิกาครับไว้จับเวลาเพื่อทำลายสถิติตัวเองเนาะ
อ๋อเขาตั้ง target นะตั้ง target ไว้ชั่วโมงยี่สิบนาทีกับสิบโล
ใช่ใช่
น้องก็มีนาฬิกา
นาฬิกาได้ได้มาจากไหน
ของของพี่แม็กเขาเอาไว้จับทำลายสถิติใช่ไหมหนูจับว่าเมื่อไหร่จะหยุดหายใจ
อันนี้อะไร อันนี้ก็คือเป็น prop ของทุกคนอย่างผมก็ก็มีโทรศัพท์กับเพลง ก็คือเวลาวิ่งจะได้แบบเออฟังเพลงไปด้วยอะไรเงี้ยก็ happy ดีนะครับแล้วก็แน่นอนขาดไม่ได้ก็คืออะมิโนไวทัลนะก็จะช่วยในเรื่องของการ recovery ร่างกายเนาะว่าเออหลังจากที่เราใช้แรงมาเยอะๆพรุ่งนี้ตื่นมาจะได้แบบไม่รู้สึกว่าแบบ เมื่อยล้าจากการออกกำลังกายหนักๆอะไรเงี้ยครับอ่ะดูดูพี่เมย์ดูพี่เมย์หน่อยโค้ชวันนี้ฮะ
ใช่ อ่า อ่าวันนี้ทำหน้าที่เป็นโค้ชค่ะ เป็นโค้ชพี่เมย์มาสอนวิธีการยืดเหยียดก่อนออกกำลังกายนะคะ warm up ก่อนออกกำลังกายว่าเราจะต้องทำอะไรบ้าง
โอเคฮะเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูภาพกันว่าวันนี้การฝึกซ้อมมันจะเป็นไงไปดูกัน
อร่อย
แต่แรกว่าแต่นิดเดียว
อันเนี้ย นี่
ของจริง
อันนี้ของ วันนี้สำหรับการซ้อมวันแรกระยะทางเราทั้งหมดก็จะไม่เกินสามกิโล
สามกิโลเมตรวันนี้เบาๆ
ใช่ ไป
เป็นลมเบาๆ นะฮะก็สำหรับวันนี้ก็วิ่งมาได้สัก สองกิโลได้มั้งนะ เหนื่อยเนาะดูสภาพน้องก็มองไม่เห็นเลย
เหนื่อยอะ วิ่งไม่ได้ช่วยด้วย เหนื่อยอะ อีกสิบกิโลจะทำได้ไหมเนี่ยสบาย
วันนี้เบามาก
พี่พี่
ถือว่าเป็นเป็นการเริ่มต้นที่ดีก่อนแล้วกัน
อันนี้เราวิ่งเสร็จแล้วเนาะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวมีท่ายืดเหยียด stretching
อ่าฮะ
จบปิดจบสำหรับตอนซ้อมวันนี้
โอเคโอเคฮะถ้างั้นสำหรับวันนี้ฮะก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับผมแล้วก็ยังไงแล้ว
ฝากช่องทาง
อย่าลืมติดตามพวกเราได้นะฮะทั้งทางช่องทางต่อไปนี้ครับมีอะไรไหมฮะ
ไลน์ Ome Chat ครับ
Facebook Fanpage
แล้วก็
YouTube Channel นั่นเองครับ
นะครับผม
ASV Partner จ้า
ใช่แล้วฮะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม channel ของพวกเราที่พูดมาต่อไปนี้ฮะแล้วก็ เรามาพบกันใหม่ในเทปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับผมลาก่อนนะฮะสวัสดีครับ